เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย่อยโอ้ยเป็นไงผู้สาวสมบัติผมหลอกเพลงมวนปะครับ เธอยืนน้ำใสเย็นจอยเพื่อดับกระหายเป็นไดครับผมโอ้สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่จับบัวครับผม อ่ามันก็คือเก่าครับคือเก่าคนเก่าคนเดิมครับผมสิมาใส่หนูนะครับเนาะสไตล์ผู้บ่าวสำน้อยโอ้ยผู้ ผู้บ่าวสิว่าผู้บ่าวกับบ่ได้ผู้บ่าวไทยบ้านดีกว่าครับเนาะ บรรยากาศแดดร่มลมตกครับผมพิกัดหนองหัวลิงโอ้เป็นหนองหนองยางครับหนองยางหนองไผ่ครับผมอ่าที่แถวบ้านผมจะเรียกว่าหนองเสี่ยงมองนะครับผมมาขึ้นหนองเสี่ยงเมียงนะครับผม <laughs> โอเคผมผมสิพาหาอยู่หากินครับผม อืมนี่ครับผมกรงเหล็กเหมือนเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเหมือนเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับผมผมต้องใส่ ใส่ประมาณสี่หลังครับผมกับเป็นบ่วงคือว่าบ่วงเนาะบ่วงด้วยผมก็ใส่ไปแล้วประมาณสิบกว่าหลัง อ่าขันบ่มาใส่คือยังเอาไงกินปนบ่คือยังมันบ่มีผักหรอกครับเนาะนั่นล่ะล่ะสิประมาณนี้ครับขันบ่นอนขันนอนไปแล้วคือคือสิถึกจะล้อจะรอเนี่ยครับพี่เนาะอ่าสิประมาณนี้ครับเนาะ ผมก็สิลองหาเลาะเลาะเลาะเบิ่งหม่องใส่นะครับเนาะ ใส่ไปใส่เอาไงซะ หนูมันก็เริ่มสิบ่มีแล้วครับเนาะผมก็ใส่ถิ่มๆไปครับใส่เลนหัวๆไปเนาะ ถ้ามันได้ก็ถือว่าดีไปถ้าบ่ได้ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับผมขอให้ได้มาครับผม อ่า พิกัดที่เก่าที่เดิมครับทุ่งหญ้าสวรรค์สุวรรณภูมิ <laughs> ป้าป้าหยานี่ครับป้าหยาสุวรรณ แถวบ้านหนองยางหนองไผ่ครับผม มาคนเดียวคือเก่าแล้วครับหามันเป็นยานแน่ก็อยากจะถือคมขืนเนาะ <laughs> โอ้ยน้ำตาสีไหลครับผม อ่านี่ครับพิกัดเดิมครับอ่าหูนี่เนาะผมใส่ถือหนึ่งคนในตัวหนึ่งครับตัวนี้อันหนูตัวบ่ใหญ่นะครับหนู ตัวเล็กๆครับใครเป็นผู้สาวสำหรับกับร่างเหี่ยวหวานครับผมโอ้ยน้ำตาสีไหลเขาเรียกหยาบคายครับผมอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงคนใส่นะครับใส่กับเล็กนะครับนะ อ่าผมจะตั้งกล้องนะครับเนาะมันว่ามีน้ำตาขาตั้งกล้องนะเพราะช่วงนี้ขาดสภาพคล่องครับผม อ่าเอาละแบบดีเนาะ ผมจะเอาใส่นี่นะครับนี่เนาะมองนี่นี่พิกัดนี่ครับเนาะใส่เลนหัวครับถือบ่ถือว่าเป็นยังว่าจะถือรักครับผม <laughs> อ่าโอเคนะครับผมจะขออนุญาตตั้งกล้องครับผมโอ้ยเป็นไรผู้สาวตัวไหนที่นาเขาเดี๋ยวยังเหี่ยวแตกเลยครับเนี่ย อือหือ เป็นไงครับผมนักกีฬากับเจ้าของฟาร์มหนูด้วยครับเนี่ย ไม่หล่อแต่เล้าใจครับไม่ใหญ่แต่ขยันซอยครับผมซอยหอมเบลลาผสมอืมหนาเหลี่ยมเนาะ อ่ะ มาพูดผ่ำต้องเพลงคนใส่กลับด้วยครับใส่กลับเล่นๆหัวน้ำใส่สไตล์ผมนี่ละ ใส่บ่ได้ขาคอให้ได้มากคือว่านะครับเนาะ อืมได้บ่ได้ก็ต้องได้ที่เก่าลันเนาะผู้สาวสำน้อยโอเคครับผม อ่าเริ่มหลังแรกนะครับเนาะ มันใส่สไตล์มันใส่แบบ เขาบ่ต้องไปตั้งความหวังก็มีอย่างมากมายนะครับการมาใส่ใส่กลับใส่หนูกันตั้งความหวังอะไรมันมา เห็นเขาอารมณ์เสียครับผมนี่เขาใส่ผมเป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับเนาะกับเหล็กนะครับเนาะ ตั้งความหวังไว้มันแล้วก็มันหลายมันก็คือว่าแล้วมาถือมัน เบานั่นเบานี้ครับเนาะเขาแบบใส่สไตล์แบบว่าเออมาใส่เหล็กหัวไปครับหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเนาะนั่นเหี้ยรุดหรือว่ามวน โอ้น้ำตาสีไหลผมว่าเป็นครับเดี๋ยวผมใส่หลังแหลกเบิ่งนะครับเนาะ อ่า ใส่ในใดแน่ว่าใดแน่ก็ถือว่าเป็นเกมกีฬาครับมาเอาเมือนมวยเมื่อเมื่อยว่ามันมาเอา มาสิว่ามาเอามวนกับว่าหวานครับมาเอาเมื่อยดีกว่านะครับเนาะเพราะมันบ่ถือเด้ อ่านี่ครับมันบ่ได้แก่ของมันสิแล้วเนาะมันบ่ได้แก่บ่ได้แก่กลับไปต้องไปใส่เปกนี่ครับผม <laughs> นี่ครับผม หลังแรกครับผมเหยื่อข้าวโพด อ่าใส่เล่นๆหัวไปครับจะไปคิดหยังมากมายกับการใส่ใส่นี่ถือว่าเป็นเกมกีฬาครับเนาะแต่ว่าครับมาดูตัวดูครับไม่ได้เป็นศูนย์กันได้ครับ <laughs> อ่าเขาก็จะคิดให้มันเป็นหยังมากมายผม มาใส่เล่นๆหัวเขาเนี่ยครับเนาะเมื่อได้ได้เขาก็ว่าได้เมื่อได้บ่ได้เขาก็ว่าบ่ได้เท่านั้นละ จะไปซีเรียสกับมันมากมาย ระวังอย่าคือระวังลันสมุเจ้าของครับผม <laughs> เจ็บขนาดนี้นี่ โอเคนะครับตั้งเขาตั้งเขาตั้งลึกๆไว้นะครับเนาะเขาตั้งมิ้นลายมาแล้วมันลันมันตีไปปุ๊บมันสิหลุดครับผม ตั้งลึกๆไว้ อ่าผมจะใส่หมดนี้ครับระวังระวังอย่างเดียวคือระวังคนเหยียบผม อ่าเอาดีเนาะมานี่เนาะเอานี่ครับเอาหมองนี้เนาะนี่ครับ ครับหลังเลยตั้งตั้งลึกๆไว้นะครับแล้วตั้งมิ้นอะไรมันเวลาลันมันมันมันหลุดครับผมตั้งลึกๆไว้เอาไว้นี่ครับนี่ ถ้ามันถือครับผมบ่ถือก็แปลว่าบ่ถือเท่านั้นละเนาะภาษาสักหน่อย นี่ครับผมประมาณนี้ผมจะมัดดูก่อน มันมัดอย่างอย่าอย่ามัน ลามแมวมาไปนะครับแมวมันดึงไปมันเสียบไกลๆมัดไว้ดีกว่า ประเภทหนูดึงไปมันบ่ไปไกลครับผมมันไปบ่ไกลอยู่แล้วมันตัวน้อย นี่ครับผมอืม โอ้ยหน้าแลหน้าดำก็ทำแต่งานเด้อผู้สาวสมน้อยอย่าอ่านกินครับปานนั้นแหละ คันผู้เจ้าลองมาอยู่บ้านเบิ่งแหน่คันผู้เจ้าบ่แหลบ่ดำคือข่อยซั่นแน่ นี่ครับผมประมาณนี้เนาะหนึ่งหลังผ่านไปครับผมกับเหล็กกับเหล็ก อ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาโอ้ไม่เสียเวลาผมยางครับผม อ่าต่อไปผมโอ้ย หนึ่งไซซี่ครับไซซี่พิกัดแถวหนองซิงมองขึ้นมาครับไซซิกซี่หลังบ่ครับไซหลายๆมันก็มันบ่แม่นหยังดอกกลับมันถือลักครับผมเหลือซ้ำนี่เนาะ โอ้ยน้ำตาสิไหล นี่ครับยางไปเลยเนาะ มันต้องมีนะครับหม่องไหนหม่องนึงมันต้องมีละหนูนี่ประเภทหนูนี่ มันบ่เกินความสามารถของผมนาเจ้าของฟาร์มหนูเด้อครับเนี่ยอย่าว่าเด้อ นี่ครับยางไปเรื่อยไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งครับผม โอ้แต่ก่อนนี่ผมใส่ถืองูสิงเคยได้บ่ครับผมใส่ถืองูสิงนิ้วนี่ อ่าตัวบอกยางนี่ก็เสร็จซะครับ <laughs> ไม่โลกสวยโอ้บ่บ่ดีกว่าครับมันเป็นอันมันดูบ่ดีเนาะ แต่ก็เอาไปเรียบร้อยแล้ววะครับ <laughs> ถือได้จังไดครับถือแล้วมันตายไหมผมบ่ได้ขายมันตายเอง มันนั่นมันทำท่าตายครับมันตายมันตายอีหลี <laughs> ว่าจะมาแนวแนวใดเนาะ อ่าหมองได้ดีเนาะครับ ใส่ไปมันสิเป็นร่องรอยของมันหากินครับหมู่นี่อ่านี่ครับผมใส่หมู่นี่เนาะ จะมีบ่เนาะ ผมมาใส่ผมก็ได้หลายได้สู่ปีนะครับแถวนี้ ส่วนมากสิเป็นหนูขาต่ำครับบ่แม่นหนูหยังกับหนูท้องขาวครับผม ใส่เป็นเกมกีฬาผมมาเอาเมื่อยโอ้บ่แม่นมาเอาม่วนครับบ่ได้มาเอาเมื่อย <laughs> แต่ว่าส่วนมากสิมาเอาเมื่อยครับผม <laughs> ไม่ว่ากันครับผม นี่ครับหม่องนึงเป็นไส้หลังนึงเนาะหม่องนี้ผมสิได้ประจำกันได้ได้ได้ทุกเที่ยครับหม่องนี้ถ้าสิเป็นหนูตัวบ่ใหญ่ครับนี่เนาะที่ผมสิเปลี่ยนเล่ไหมเนาะ อ่ะเปลี่ยนหม่องใหม่ดีกว่าครับ อาจสิได้อยู่ดอกแต่มันตัวน้อยครับมัน มีแต่หนูท้องขาวนะผมย่างไปหาอีกน้อยครับเนาะ อืมเปลี่ยนสีแล้วครับบ่ได้แก้ของมันมันเลยว่าบ่บ่เลื่อนไปเลยครับต้องกลับไปแก้ซะแล้วผู้สาวสำนาย <laughs> โอเคครับผมหาหม่องแถวแถวนู้นครับเนาะ ใส่ก็ใส่เขาจะไปคิดหยังมาใส่ใส่บ้านต่างว่ามันเล่นๆหัวหัวครับเนาะมันจังสิบ่นี่จะบ่ซีเรียส อ้าหม่องนี้เป็นตามีบ่เนาะ แต่ว่าเห็นร่องรอยการกัดกินครับเอาใส่หลังเนาะ เอาหม่องนี้ครับนี่มันสิแล่นประมาณเนี้ย ผมคิดว่าสิมีดอก เอาใส่หมุนครับเนาะนี่หลังหลังนึงหลังเขาอย่าตั้งกล้องครับผมโอ้ยจะว่าจะจอบบังคับก็ได้ผู้สาวหน่อย <laughs> โอ้ยหยาบคายเนาะ นี่นะครับเนาะตั้งกล้องไว้ครับเนาะโอ้นั่นนั่นโอ้ยเนาะมันถูกมันยากครับถูกยากหากินเขาไปกบที่ว่าเนาะ อ่านะครับเนาะ เห็นตั้งหน้าผมกับพ่อแล้วผู้สาวสมหน่อยพ่อกินข้าวแซ่บน้องผู้เจ้าเนาะ นี่ครับผมหลังต่อไป จำซอยกันได้ล่ะ นี่ครับผม อืมเนาะ โอ้ทีผมบ่เนาะครับนี่ บ่ถือก็ต้องถือแล้วเนาะ คำว่าถือหนูก็ถือลักก็ถือลักก็ถือตีนครับว่าจะเห็นผู้ลักครับผมนะว่าแต่อย่างมากมายครับผมผู้นี้ครับผมบ่จากทำมาหากินครับผมอย่างเดียวคือถือตีนครับผมบ่ต้องอย่างมากมาย อ่านี่ครับผม นี่ครับผมหลังที่สอง เออสองนี่นะสองครับผมนี่ใส่เล่นๆหัวครับผม คนเขามาใส่ใส่กลับใส่ยังไงจากหวังสิได้นะครับขันหวังสิมาถือลักสิมาใส่เห็นยังเนาะ พวกลักดีๆกับระวังนะครับเนาะมาโดนว่ามันผมผู้เขาก็ใส่ดอก นี่ครับหลังที่สอง ใส่เป็นหมองนี่ครับเนาะห้ามมันถึงเนาะ เอ๊ะแต่ผมอันนี้ครับเครื่องไม้เครื่องไม้การแพทย์ครับการค้าครับ มีแว่นๆนี่ครับเนาะ คนมาใส่หาอยากหากินกับหวังได้ของนะครับว่ามันมาถือว่าถึงจะถือลักเนาะนี่ครับผมหลังที่สอง อ่านี่ครับประมาณนี้ นะครับผมประมาณนี้เนาะใส่เลยหัวไปครับอย่าไปสิไปจริงจังมันมากไหม แต่มันไม่ได้มันเสียใจนะ ต่อไปครับผมยางขึ้นมาเนาะ โอ้ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย่อย เออใส่จะหลังมาครับนี่บ่ ว่าสิมีครับตอนนี้ ตัวนี้บ่ได้เหมือนเนาะ คือบ่เปลี่ยนครับเนาะ ให้ที่ลองลองใส่ครับลองไปเนาะลองใส่ไปเลยทำเหี้ยบ่เปลี่ยนก็บ่ยังใส่ไปเลย ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับผู้สาวสำน้อย อ่าเห็นหนาวสำนีเขามีแห้งใจแล้วนะมึงเจ้าเนาะ เห็นหนาหลายก็นี่มันสิอืมจะมีอาจจะมีอารมณ์รวมนะครับเนาะ นี่ครับผม อืม วันนี้ก็ได้ขายครับตัวนึง ขายหมูคนรู้จักกันนะครับหนึ่งร้อยบาทตัวละร้อยครับราคากันเองไม่ต้องเอาอย่างมากมายผม พอได้แก่ไปมือๆเนาะพอได้ซื้ออยากซื้อกินแต่ละมือ อืม เดี๋ยวเราใส่หยาทำไมตัวนี้ หลุดละบาด อืม นี่ครับผมหลังต่อไปมันบ่ได้เนาะ โอ้ใส่บ่เนาะผมว่าเนาะ อ่านี่ครับผม ต่อไปครับเดี๋ยวเขาพูดเหมือนเดิมครับผมก็ถือว่าเป็นยังครับเขาก็ใส่ว่าเขามาเอามวลคือผมวานละ มาเอาเมอยแล้วก็มาเอามาเอามวลแล้วก็มาเอาเมอยครับผม <laughs> อ่านี่ครับผม ต่อไป นี่ครับผมตั้งหนาๆตั้งลึกๆไปครับตั้งมิ้นไรมันเวลามันลันแล้วมันบ่ถือครับผมมันหลุดนะ ตั้งประมาณนี้ครับนี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผู้สาวสาวน้อย นี่ครับผมว่ามันน้ำมันนี่แหละครับ ถือบ่ถือก็ครับบ่เป็นยังครับถือก็เฮาเอามาเอามวลคือผมว่าละ มัดไปครับผมมัดไว้ อืมแต่สิ่งนี้มีครับใส่ไปรถอ่ะนี่ที่มันมองนี้แล้วพิกัดหนึ่งหลัง อ่า แต่ละวันต้องให้มีรายได้ครับผมอย่างที่ผมว่าล่ะ ได้หน่อยได้หลายว่าแต่มันเงินเข้ากระเป๋าเอาเอาอย่างเดียวครับผม เอาเงินเก่ามาใส่อยู่นี่ก็บ่บ่มีหยังเกิดขึ้นครับผมมันจะบัดไปเรื่อยๆว่าสิบ่มีเงินหลายดอกแต่ผม อาจสิมีในอนาคตเนาะมันบ่มีบ่ได้มีเงินมันตั้งกำเนิดครับมันต้องหาเนาะครับเนาะ ถ้าสิว่าเสื้อไผสิหาหน่อยๆได้หลายเท่านั้นละ โอเคครับผมหลังต่อไปหลังสุดท้ายครับผม หาหมองใส่ดีๆก่อนหาพิกัดดีก่อนครับ หมองนี่สิคือบ่นอนนอนในป่าหญ้าคานครับ ก็หวังว่าสิได้แล้วเนาะจังมาใส่เนาะ จังได๋เนาะหม้องนี้เนาะ เอาเอาแถวแถวนี้ นั่นแล้วล่ะคือจังนั้นคายแขวครับ โอเคนะครับเดี๋ยวบนนี้อันนี้ผมสิใส่ไว้ในน้ำดีกว่า อืมให้เหรียญหัวไปทำน้ำมันถึงเนาะ ใส่ไปริมริมน้ำก่อนถ้ามันหนูแลมาแถวนี้ครับเนาะ คือผมมีผู้หลักไว้ที่เนาะ เดี๋ยวผม คุณใส่เอาถิ่มแบบบ้านครับเนาะถ้าถ้ามันถ้ามียังมาแลมาถึงเนาะอ่าผมตั้งกล่องไว้ครับเนาะ เดี๋ยวผมช่วงนี้ขาดสภาพคล่องนะครับเราต้องทำใจสักหน่อย ครับผมนี่ละนี่ละนะ ผมใส่ถิ่มไว้นะครับเนาะห้ามมันถึงเนาะ ครับผม นี่ครับผม นี่ผมใส่แบบนี้ครับเนาะ หามันถือนะว่าถือว่าเป็นยังครับใส่ไปซื้อๆนี่ละ โอเคผมอ่าสรุปยอดนะครับเนาะ ผมจะมาใส่หนูมองนี้นะครับเนาะพิกัด นี่น้องซิ่งพอง <laughs> เหมือนเดิมครับผม โอเคครับผมอาศีเมียแล้วครับอันนี้ สวัสดีสวีดัสครับผมสวัสดีครับผม